สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก วันนี้ยายควีนจะมาเล่านิทานให้ฟัง พร้อมที่จะฟังกันแล้วหรือยัง จะพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกัน และนิทานก่อนนอนวันนี้ที่ยายควีนจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง คือ เรื่อง วัวน้อยกับวัวแก่ เด็กๆพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เด็กๆ ก่อนที่จะไปรับฟังนิทานที่ยายควีนเล่า อย่าลืมลดแสงหน้าจอมือถือ เพื่อถนอมสายตากันด้วยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ไปรับฟังกันเลย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกวัวตัวน้อยอยู่หนึ่งตัว มันมีนิสัยแสนขี้เกียจ วันๆไม่ทำการทำงาน เอาแต่วิ่งเล่น ร้องเพลง ขบขันสนุกสนานไปมา และทันใดนั้น มีแม่วัวแก่ได้เดินลากเกวียนผ่านมาทางนี้ แล้วลูกวัวน้อย มันก็วิ่งไล่ แล้วก็พูดกับแม่วัวแก่ ด้วยคำพูดที่ดูถูกทักทายแม่วัวแก่ไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโถแม่วัวแก่ช่างน่าสงสาร วันๆก็ทำงานหนักช่างน่าสงสารจังเลยอ่ะ ดูข้าสิขนก็ดกเงางาม กินอิ่มนอนหลับสบาย เนื้อตัวสะอาด ไม่ต้องมามอมแมม แล้วก็ลากเกวียนทำงานหนักเหมือนแม่วัวเลยสักนิดเดียว สงสารแม่วัวแก่จังเลย ไปดีกว่า ฮ่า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 มีความสุขจัง มีความสุขจัง แล้วแม่วัวแก่ได้ยินสิ่งนั้น แม่วัวแก่ก็ไม่ตอบกลับกับลูกวัวน้อยแม้แต่คำเดียว แม่วัวแก่ก็เลยลากเกวียนเดินตามทางต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง แม่วัวแก่ได้เดินลากเกวียนผ่านมาทางนี้ แล้วก็เหลือบมองเห็นว่าลูกวัวน้อย ผู้แสนมีนิสัยเกียจคร้านกำลังถูกมนุษย์ ลากคอไปฆ่าบูชายัญนั่นเอง แล้วแม่วัวแก่ก็ได้ทักทายลูกวัวน้อยขึ้นว่า เป็นอย่างไรบ้างล่ะ ข้าว่าเพราะความขี้เกียจของเจ้าแท้ๆเลยทำให้เจ้าต้องพบกับจุดจบเช่นนี้ข้าว่าเจ้าน่าสงสารยิ่งกว่าข้าเสียอีกที่ต้องทำงานหนักข้าไปละโชคดีนะเจ้าวัวน้อย และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ผู้ที่เกียจคร้าน มักพบจุดจบที่น่าเศร้า เอาล่ะเด็กๆ คืนนี้ยัยควีนก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอน อย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนกันด้วยนะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งแล้วก็อย่าลืมแท็กเพื่อนๆ มาฟังนิทานกันเยอะๆนะคะเด็กๆ สำหรับคืนนี้ยัยควีนก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้านะ ราตรีสวัสดิ์ Good night ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย